สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความที่ชื่อว่าสมการที่ สิบสี่ เวลาเด็กหาย ซึ่งคลิปนี้เป็นตอนที่สองมีข้อความดังนี้ครับ ซึ่งเวลาดังกล่าวอยู่กึ่งกลางของเวลาที่ชายเจ็ดนาทีกับภรรยาได้กลับมาถึงบ้าน และเมื่อหักลบเวลาการขับรถจากบ้านไปวัด จึงคำนวณได้ว่าชายเจ็ดนาทีหายไปเจ็ดนาที โดยตอบไม่ได้ว่าในช่วงเจ็ดนาทีที่หายไป หายไปไหน วงเล็บจริงๆไม่ได้หายไปไหน แต่เป็นการคำนวณเวลาคร่าวๆของชายเจ็ดนาที เหตุผลที่มีการประกาศเวลาหายเป็นเวลาใหม่ หมาตาอ้างว่าดูเวลาจากการเล่นอะไร หรือเปิดอะไร หรือปิดอะไรสักอย่างในโน้ตบุ๊กที่สองสีพี่น้องแย่งกันเล่นที่แคร่ไม้หน้าบ้าน ก่อนที่จะงี่เง่าใส่กัน เพราะแย่งกันเล่นทำให้คนน้องต้องเลิกเล่นไปเอง และไถลงจากแคร่ไปเล่นขุดดินก่อนที่จะหายสาบสูญไป พี่เล่นอะไร น้องเล่นอะไร รู้ได้อย่างไร พิสูจน์ได้อย่างไร เพราะเครื่องเดียวกันแย่งกันเล่น บางทีคนเล่นอาจไม่ได้เป็นคนเปิด คนเปิดอาจไม่ได้เป็นคนเล่น ดังนั้น การตั้งเวลาเด็กหาย โดยอาศัยโน้ตบุ๊กจึงแทบไม่มีน้ำหนัก ทำไมหมาตาไม่เชื่อเพจมุกดาหาร ไม่เชื่อคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น ที่ให้ข่าวในทันทีว่าเด็กหายไปในช่วงเวลาไหน กลับไปเชื่อเครื่องคอมที่ไม่รู้ใครเล่น มันแปลกไหม แค่สมการเวลาเด็กหายก็มีเหตุสงสัยแล้วว่าเด็กหายก่อนชายเจ็ดนาทีกับภรรยากลับมาถึงบ้าน ดังนั้นเมื่อเด็กหายก่อนย่อมพิสูจน์หรือยืนยันว่าการหายตัวไปของเด็กไม่ได้เกี่ยวข้องกับชายเจ็ดนาที และภรรยาแน่นอน แต่ถ้าจะตั้งชายเจ็ดนาทีเป็นผู้ต้องหาได้ ทำง่ายๆก็ตั้งสมการเวลาหายใหม่ พอเข้าใจสมการนี้แล้วนะครับ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สมการที่ สิบสี่ เวลาเด็กหาย เวลาที่เด็กหายถูกประกาศครั้งแรกว่าหายช่วงก่อน เก้าโมงเช้า โดยมีเพจมุกดาหาร เป็นผู้ร่วมยืนยันเวลาซึ่งไม่รู้ใครเป็นคนไปแจ้งว่า แต่ในเพจยืนยันว่าเด็กหายตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา ถ้าเด็กหายในช่วงเวลาก่อน เก้านาฬิกา ตัวคนร้ายจะถอดสมการอย่างไรก็ไม่สามารถตั้งข้อหาชายเจ็ดนาทีกับภรรยาได้ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเลื่อนเวลาออกไปสักครึ่งชั่วโมงเพื่อให้เข้าล็อกชายเจ็ดนาทีกับภรรยา เมื่อมีหลักฐานชัดเจนว่าชายเจ็ดนาทีกับภรรยามาถึงบ้านเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที ถ้าเด็กหายไปก่อน เก้านาฬิกาจะบวกลบคูณหารอย่างไรให้สมการลงที่ชายเจ็ดนาทีกับภรรยาเป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด งั้นถ้าจะให้ชายเจ็ดนาทีกับภรรยาตกเป็นผู้ต้องหาได้ ก็แก้สมการใหม่ให้เวลาเลื่อนออกไปสักครึ่งชั่วโมง ทุกอย่างที่เป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้ ดังนั้นภายหลังต่อมาจึงมีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าเด็กหายในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสิบนาทีจนถึงเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาที
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ปล่อยสัมภเวสีไปเถอะป้า เมื่อมีทนายใหม่ทำให้สัมภเวสีที่แขวนตัวเกาะลุงป้าอยู่ขยับตัวแรง ตัวหัวขบวนเริ่มรู้ตัวว่าไม่มีทนายให้พึ่งพา เพราะทนายชุดใหม่เอาแต่ความจริง เมื่อเป็นแบบนี้เกมจึงพลิก ความผิดในบ้านใหญ่จะถูกเปิดเผย เรียกว่าตายยกรัง หัวขบวนจึงเอาเรื่องในอดีตของลุงป้ามาเหน็บแนมสนุกกันใหญ่ หวังตีลุงแบบความคิดเด็กน้อยหรือหมาป่า แต่แฮมทนายชุดใหม่ท่านมีทีเด็ดกว่านั้นล้านเท่า ป้าโต้ตอบก็สมควรเหมือนสั่งสอนเด็กเกเรในบ้าน แต่ถ้าป้าเฉยก็ดีเนื่องจากจุดประสงค์เขาแค่ดิ้นให้หมู่พวกเขาพ้นผิด พูดถึงเบื้องหลังในอดีตก็มีในมนุษย์ทุกตัวคนละนะ แต่ว่ามียูทูบเบอร์หลายคนเชิดชูเด็กเกเรนี้ ทั้งที่ผมเริ่มงอกกันแล้ว คนเหล่านี้หันมาตีลุงป้าตามเด็กเวรกรรมจริงๆ ยอมเสียชื่อเสียคนตามกันไปเพราะการใส่ร้ายคนไม่ผิดอย่างลุงป้า ถ้าพูดถึงคนเสียชื่อเมื่อลุงพ้นผิดมีมากมายจริงๆ ทนายชุดใหม่ถูกคัดเลือกจากหลายองค์กรความยุติธรรมที่ตรวจสอบแน่ชัด แล้วว่าลุงป้าถูกใส่ร้าย จึงรวมใจให้ช่วยเหลือชนิดพ้นผิดง่ายๆ เหล่าสัมภเวสียังมองไม่เห็น ไม่สำนึกยังตีลุงป้าต่อไป ออกมาขอโทษดีกว่า เพราะ องค์กร ยุติธรรมนานาชาติ มองเห็นหมดแล้ว สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณโซดาน้ำ ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ถ้ามีน้องแบบนี้อย่ามีเลย สังคมเพี้ยนเปลี่ยนไปหรือไรหนอ พวกจิตฝ่อรอฟัง มันนั่งพร่ำ สับตะไคร้ใช้สิทธิ์เพื่อติดตาม ฟังมันนำพ่อแม่แห่ประจาน โดนตีจากบากหน้าเข้ามาอ้อน แต่ถือค้อนซ่อนแอบช่างแสบสัน พี่พา ซื่อถือดองพี่น้องกัน แต่ตัวมันสายตาช่างชาเย็น ยามหิวเงินเดินตัวห่อ มาขอทรัพย์ เมื่อได้รับกลับชิ่งหนี อย่างที่เห็น พอซดเหล้า ก็เห่าหอน ทำคอนเทนต์ จึงรู้เช่น เห็นตัวตนของคนพาล เคยอุ้มเอง กระเตงข้างแทบหลังคด ไม่แทนทศ ชดเชย ยังเย้ยหยัน เปรียบว่าพี่นี่หนอเหมือนขอทาน มันประจานปั้นคำให้ช้ำใจ เคยหาข้าว ของคาวหวานให้มันหม่ำ เคยป้อนน้ำ ยามพ่อแม่ ไปแปรไถ ทำหน้าที่พี่สาวแต่เยาว์วัย พอเติบใหญ่ปีกกล้ากลับท้าตี ครั้นพี่เขยเปรยว่าอย่าถลำ มันนั่งขำพร่ำต่อไม่วอลี่ เข้าเสลี่ยงเถียงนาพูดพาที กับ เอฟ ซี ที่เข้ามานั่งตาลอย พวกสอดรู้ เรื่องราวของชาวบ้านต่างพากันมาฟัง นั่งฝอย น่าระรื่นตื่นเต้นและเอนจอย บอกว่าหลอยจังหู้ช่างดูเพลิน เห็นเขาทุกข์แล้วสุขใจกระไรหนอ เฝ้าหน้าจอรอมันจัดไม่ขัดเขิน กระทืบไลค์โทรศัพท์แทบยับเยิน แล้วยอดเงินก็เดินหน้า ช่างหาทำ หวังยอดวิวหิวเงิน จนเกินเหตุ ดังผีเปรตเศษคน มาบ่นพร่ำ เอาพ่อแม่แก่ชรามาว่าซ้ำ ให้ชอกช้ำทำได้อย่างไรกัน ผู้เป็นพี่มีแต่เผื่อแผ่ให้ แต่น้องชายใจทราม มาหยามหยันทั้งเช้าสายบ่ายเย็นไม่เว้นวัน ช่างขยันป้ายสีให้พี่ยา จึงประสงค์ ส่งสาร มาขานกล่าวให้พวกเรารู้ทันกับปัญหา อย่าหวั่นไหวใครพาม ไม่นำพา ช่วยลุงป้าให้ถึงฝั่งดังตั้งใจ เราต้องคล้าย ไม้หลักที่ปักมั่น ลมปากปั่นบั่นทอนอย่าคลอนไหว มีเศษซากปรสิตมาติดกาย มั่นคงไว้ ในที่สุดก็หลุดเอง